ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียง จากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเยาวชนยุคพอเพียงกันอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราพาท่านผู้ชมออกนอกสถานที่ไปติดตามกิจกรรมของกลุ่มศิษย์เก่าสัมมาสิกขา เยาวชนชาวอโศก และกองทัพธรรม ที่เดินทางมาจากหลายจังหวัดเพื่อมารวมพลังคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ข้างรัฐสภา และการยื่นจดหมายให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล จังหวัดกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศที่หน้ารัฐสภาเกียรติกายค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะพี่น้องชาวกองทัพธรรมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะศิษย์เก่าและเยาวชนชาวอโศกค่ะ ก็ได้มารวมตัวกันค่ะ เพื่อที่จะมาร่วมกับคุณหมอวรงค์หรือว่ากลุ่มไทยภักดีนะคะ ที่จะมายื่นหนังสือคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ดีมากนะคะ เพราะว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ปราบคนโกงค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะเราก็มาอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ ก็มีทั้งศิษย์เก่าแล้วก็เด็กๆเยาวชนรวมไปถึงผู้ใหญ่ชาวกองทัพธรรมด้วยค่ะ แล้วก็มีทีมของคุณหมอวรงค์นะคะ ที่มา เป็นผู้นำค่ะ ซึ่งเรามาร่วมกับทีมคุณหมอวรงค์นะคะ
สัมมาสิกขาศิษย์เก่าสัมมาสิกขานะคะ ก็มาจากปฐมสันติภูผาศรีษะอโศกศรีมาอโศกค่ะ แล้วก็บ้านลาดราชธานีอโศกค่ะ เช้านี้นะคะเราก็จะมารอฟังหมอวรงค์ปราศัยขึ้นค่ะ เรื่องการ คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ ก็เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
อ่าผมมาจากไผ่สาลีครับ
ไพศาลีนี่จังหวัดอะไรนะ
จังหวัดนครสวรรค์ครับผม
มาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับ
ครับมาตั้งแต่เมื่อคืนนะว่านอนวัดครับ
เจอพี่น้องกี่คนเนี่ย พี่น้องเยอะไหม
เจอเจอพี่น้องเยอะมากครับ เป็นร้อยเป็นพันแล้วครับเนี่ย ตอนเนี้ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
พี่น้องศิษย์เก่าอะกี่คน
พี่น้องศิษย์เก่าก็จำนวนก็หลายสิบคนนะฮะ หลายร้อยคนก็ได้
ดีใจมากครับ มาเจอพี่น้องศิษย์เก่าแล้วก็ญาติญาติครับพ่อแม่พี่น้อง มาลูกมาหลานเอามาหมดทั้งบ้านเลยครับ <laughs> มามาให้กำลังใจลุงตู่ครับ
มีความเห็นยังไงกับการแก้รัฐธรรมนูญครับ
ก็ไม่ต้องไปแก้อะไรที่มีอยู่ปัจจุบันก็ดีแล้วครับ ก็คัดค้านไม่อยากให้แก้ครับเอาฉบับปัจจุบันนี่ดีแล้วครับผม
ที่ที่ต้องแก้ต้องแก้อย่างอื่นใช่ไหม
ใช่ต้องแก้อย่างอื่น
แก้อะไรดีแก้อะไรดี
<laughs>
แก้อะไรดี
ต้องแก้ที่คนอ่ะเนาะ
แก้ที่คน
อ่า
เราเน้นแก้ที่คนนะ
ครับ
ตัวหนังสือมันช่วยอะไรไม่ค่อยได้
ถ้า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 คนคนยังมีปัญหาเนี่ยคือมันไม่จบไง
ครับ
มันต้องแก้ที่คน
ที่เรามาร่วมในครั้งนี้ก็เพราะว่านะคะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ เรียกว่าห้ามนะคะก็คือคดีความของผู้ที่คอร์รัปชันนะคะจะไม่มีวันหมดอายุค่ะไม่มีวันหมดอายุความค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิด อะไรขึ้นนะคะก็ยังคงจะต้องมารับผิดค่ะในความผิดที่ได้ก่อไว้ค่ะและที่สำคัญนะคะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ผู้ที่อยู่นอกราชอาณาจักรนะคะไม่สามารถกล่าวโจทย์คนที่อยู่ในราชอาณาจักรได้นะคะ ยกเว้นแต่ว่าตัวเองนั้นนะคะจะเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรแล้วค่ะ ซึ่งก็ช่วยให้นะคะผู้ที่เป็นเรียกว่าเป็นนายทุนใหญ่หรือว่าเป็นผู้ที่กระทำความผิดอยู่ภายนอกราชอาณาจักรเนี่ยไม่สามารถทำความปั่นป่วนค่ะให้กับคนที่อยู่ในราชอาณาจักรได้ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งค่ะ เหตุผลที่เราต้องมาคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เพราะว่าผู้ที่จะแก้นั้นนะคะก็เป็นนายทุนค่ะกลุ่มนายทุนที่มาจากต่างประเทศ ซึ่งส่งผ่านตัวแทนประเภท เอ็น จี โอ นะคะที่รับทุนจากต่างชาติ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแก้ไขรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทยอยู่แล้วค่ะ และที่สำคัญการแก้ไขนั้นนะคะก็มีการสอดไส้ที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่เรามาในวันนี้ค่ะมาร่วมกับกลุ่มไทยภักดีค่ะ
ขอคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ กลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวอโศก ขอคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มีมีร่วมด้วยทางเอ่อ ทางญาติธรรมของเรานะครับแต่ว่า ศิษย์เก่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นแกนนำหลักเลยในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาแสดงจุดยืนในวันนี้นะครับถึงว่ามวลเราไม่ได้มากมายอะไรขนาด อาจจะถึงสองสามพันหรือว่าเป็นหมื่นนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่า เป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับอย่างน้อย ถึงแม้จะมวลไม่เยอะนะครับแต่ว่าการแสดงจุดยืนที่มันชัดเจนนะครับเราก็สามารถสะท้อนให้ให้สังคมได้รับรู้นะครับว่า อย่างน้อยได้มีกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ยังมีความคิดเห็นนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับถือว่าเป็นความไม่ชอบ นะครับ ครับผม ขอถือธงให้หน่อยครับ ครับผมเอ่อ พออะไรที่เป็นทางการนะครับมันก็จะสั่นๆหน่อยนะฮะ ครับมีคนรายงานบอกว่าศิษย์เก่าเรามาประมาณสองหมื่นใช่ไหมพี่เอ่ออันนี้อันนี้จะเป็นสินหรือเปล่าครับ อาจจะนับไปประมาณสิบรอบอาจจะถึงนะครับ
ศิษย์เก่าและว่าเยาวชนชาวอโศกที่จะร่วมแสดงจุดยืนในการขอคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ทั้งฉบับ ร่วมกับทางกลุ่มไทยภักดีคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะคะ เนื่องจากพวกเรามาอย่างสงบสันติอหิงสาและเราก็เคารพในกฎหมาย ในเมื่อมีกฎหมายออกมาว่าปิดพื้นที่โดยรอบรัฐสภาไม่ให้ชุมนุมนะคะ เราก็จะ เคารพท่านให้อยู่ตรงไหนเราก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็จะขออ่านแถลงการของเราณจุดนี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะประสานกับทางคุณหมอวรงค์ครั้งหนึ่งค่ะว่าเราจะขับเคลื่อนขบวนของเราไปที่ไหนต่อนะคะเดี๋ยวขอเชิญตัวแทนของกลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวโศกนะคะได้อ่านแถลงการตรงนี้เพราะว่าเรามาแสดงพลังเอาตัวตนมาแสดงจุดยืนแล้วนะคะก็ถือเป็นพลังทางด้านของสื่อสารที่จะสื่อออกไปถึงการคัดค้านและไม่เห็นด้วยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ จากกลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวอโศกค่ะ
เรื่องการคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ กับเรียนประธานรัฐสภา เนื่องด้วยสถานการณ์เกี่ยวกับกลุ่มคนที่ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมีเจตนาที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์และสนับสนุนให้คนโกง มีที่ยืนในสังคมสามารถกระทำการอันมิชอบด้วยกฎหมายได้อย่างสุจริต ไอลอ เป็นองค์กรที่รับเงินสนับสนุนจากต่างชาติดังนั้นไอลอจึงไม่ควรมีสิทธิ์ในการเสนอญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะเท่ากับให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงครอบงำการแก้ไขรัฐธรรมนูญของไทยซึ่งปรากฏว่า ญัตติขอแก้ไขรัฐธรรมนูญของไอลอได้ขอยกเลิก พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการปกป้องและปราบปรามการทุจริตทุจริตด้วย การยกเลิกกฎหมายดังกล่าวย่อมมีผลเป็นการยกเลิกการลงโทษผู้ที่ถูกศาลได้พิพากษาลงโทษในคดีทุจริตตามกฎหมายปปช และคณะกรรมการปปช ได้ดำเนินการสอบสวนและฟ้องคดีต่อศาล กลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวอโศกและชาวกองทัพธรรม เป็นกลุ่มที่เห็นด้วยกับการใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่กำจัดคนโกงสนับสนุนคนดีซึ่งมีคุณค่าหลายประการดังนี้ ข้อหนึ่ง เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบคนโกงซึ่งนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาได้กล่าวไว้ ข้อสองเป็นรัฐธรรมนูญที่ระบุให้ผู้ที่กระทำความผิดทางการเมืองนั้น สามารถถูกดำเนินคดีได้โดยไม่มีกำหนดหมดอายุความและผู้ที่อยู่ภายนอกราชอาณาจักรนั้นไม่สามารถเป็นโจทก์หรือให้ผู้อื่นเป็นตัวแทนตัวแทนโจทก์ฟ้องร้องผู้อื่นในราชอาณาจักรได้เว้นแต่เจ้าตัวจะเข้ามาอยู่ในภายในภายในราชอาณาจักรเท่านั้น ข้อสาม เป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นไปเพื่อพัฒนาประเทศชาติไปสู่สังคมอันสงบร่มเย็น ข้อสี่ เป็นรัฐธรรมนูญที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย กลุ่มศิษย์เก่าเยาวชนชาวอโศกและชาวกองทัพธรรมมีความเชื่อมั่นจึงออกมาแสดงพลังร่วมสนับสนุนกลุ่มไทยภักดี นำโดยคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม ที่ออกมาร่วมกันคัดค้านการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี สองห้าหกศูนย์ แต่เราล้วนมีความเชื่อมั่นในรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ ที่ได้ผ่านประชามติเห็นชอบโดยคนไทยกว่า สิบหก ล้านคน และเรานั้นมีความรักความเคารพเทิดทูนบูชาในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จึงออกมาร่วมพลังเพื่อให้กำลังใจแด่คนที่จะปกป้องชาติบ้านเมืองด้วยความบริสุทธิ์ใจ และใครขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน ช่วยกันออกมาแสดงพลังเพื่อหยุดร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยโดยทั่วกัน กลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวโศก ขอคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ขอบคุณครับ
อ่าเป็นสัมมาสิกขาราชธานีอโศกค่ะ ค่ะวันนี้ก็รู้สึกยินดีค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ คือเรามาให้กำลังใจลุงตู่ค่ะ
ผมไม่กลัวครับ วันนี้ผมมามาให้กำลังใจลุงตู่ครับ เพราะลุงตู่เขาต้องเปลี่ยนรัฐธรรมนูญครับโดนโดนคนสามนิ้วให้เปลี่ยนครับ แต่พวกเรามาคัดค้าน
ในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พลเอกสิงห์ศึก สิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภา ได้เดินทางมารับหนังสือจากกลุ่มไทยภักดี จากนั้นรับหนังสือจากกลุ่มศิษย์เก่า เยาวชนชาวอโศกและชาวกองทัพธรรม ต่อมาศิษย์เก่าสัมมาสิกขา เยาวชนชาวอโศกและชาวกองทัพธรรม รวม สองร้อย กว่าคน ได้เดินทางมายื่นหนังสือให้กำลังใจในการทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่ทำเนียบรัฐบาล โดยมีท่านสุพร อัฏฐาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นตัวแทนในการรับหนังสือ ของที่ระลึกและรูปภาพที่ระลึกวาดโดยเยาวชนชาวอโศก
หนึ่ง การแก้ปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ท่านมีวิสัยทัศน์ในการบริหารด้วยการเชิญผู้รู้ในแต่ละสาขาวิชาชีพ มาช่วยการระดมสมองเพื่อหาทางออกในเรื่องต่างๆ กระทั่งประเทศไทยได้ขึ้นอันดับหนึ่งของโลก ในการเป็นประเทศที่มีการบริหารจัดการการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อย่างดีเยี่ยมทั้งที่ประเทศต่างๆทั่วโลกยังเผชิญวิกฤตนี้กันอย่างหนักหน่วง สอง ในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไทยเรามีตัวเลขที่ถูกจัดอันดับต้นๆของโลก ท็อป สิบ หลายเรื่องด้วยกัน เช่นเว็บไซต์บลูมเบิร์กจัดอันดับให้ไทยครองอันดับหนึ่งของประเทศที่มีเศรษฐกิจทุกข์ยากน้อยที่สุดในโลก และเป็นการครองอันดับหนึ่งในดัชนีนี้เป็นปีที่สี่ติดต่อกัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้ทำการสำรวจและจัดอันดับประเทศต่างๆ ก็พบว่าประเทศไทยติดอันดับ ยี่สิบหก ประเทศที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลก และอันดับ เจ็ด หากนับเฉพาะประเทศในทวีปเอเชีย และจากทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ประเทศทั่วโลกที่ทำการสำรวจ นอกจากนั้นเราได้สร้างรากฐานงานใหม่ๆ ในด้านการคมนาคมที่เห็นผลประจักษ์ทั้งในปัจจุบันและในเร็วๆนี้ ซึ่งมีทั้งรถไฟทางคู่ รถไฟความเร็วสูง สนามบิน ท่าเรือ รถไฟฟ้าในกรุงเทพและต่างจังหวัด มอเตอร์เวย์ ค่ะ และนโยบายที่ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่ หกร้อย บาทขึ้นไป และคนพิการ หนึ่งพัน บาท ช่วยเหลือชาวสวนยางทำให้ราคายางพุ่งไปถึง แปดสิบ บาท ส่วนปาล์มแตะ เจ็ด บาท หลังรัฐบาลออกมาตรการการกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง ให้การสนับสนุนช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท และสูงสุด สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน สาม ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้มีความจริงใจ ไม่คดโกง ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนซ่อนเร้น มีความเด็ดขาด มุ่งมั่นทำงานด้วยความเสียสละ ตั้งใจอย่างยิ่งที่จะพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า สี่ ท่านเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มองการไกล จากการวางนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ หรือยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อวางรากฐานให้ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน โดยใช้แกนหลักในการวางนโยบาย จากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า ห้า ท่านเป็นผู้มีความรัก เคารพ และพร้อมที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยความอาถรรพ์ยิ่ง ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้แสดงออกให้เห็นอย่างเด่นชัดมาโดยตลอด กลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวอโศก จึงมีความเชื่อมั่นที่จะออกมาแสดงพลัง สนับสนุนการทำงานและมาเพื่อมอบกำลังใจแด่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในครั้งนี้แม้กลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวอโศก จะเป็นเพียงกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง แต่ในหัวใจทุกดวงล้วนมีความเชื่อมั่นในตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และเรานั้นมีความรักความเคารพเทิดทูนบูชาในสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เช่นเช่นเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี จึงออกมารวมตัวกันเพื่อให้กำลังใจแด่คนที่จะปกป้องชาติบ้านเมืองด้วยความบริสุทธิ์ใจ และใคร่ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน ช่วยกันออกมาแสดงพลังเพื่อให้กำลังใจคนดี ให้สามารถทำงานได้อย่างมั่นคง มั่นใจ สมเกียรติและศักดิ์ศรี ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ในสังคมสืบต่อไป จงใช้พลังที่เรามีเพื่อเชิดชูคนดี ให้ยืนหยัดอย่างมั่นคงในสังคมที่ร่มเย็นค่ะจากกลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวอโศกค่ะ
พี่น้องประชาชนยังให้กำลังใจท่านนายกนะครับและคนส่วนใหญ่ยังให้กำลังใจท่านนายกในการที่จะทำงานต่อไป และเป็นกำลังใจที่จะให้นายกนั้นได้ทำหน้าที่ในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างสุดชีวิตดังนั้นสิ่งที่อยากจะเรียนศิษย์เก่านะครับเยาวชนอโศกทุกท่านว่าไม่ต้องห่วง วันนี้ท่านนายกพลเอกประยุทธ์ยังมีกำลังใจนะครับท่านจะมีความตั้งใจเพราะว่าวันนี้ภารกิจของบ้านเมืองภารกิจของประเทศชาติภารกิจของประชาประชาชนและภารกิจในการปกป้องสถาบันนั้นเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องทำภารกิจนี้ ให้ราบรื่นผ่านไปด้วยดี และสำคัญที่สุดเราก็ทราบว่ามันก็มีเพียงคนกลุ่มน้อยนะครับกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่คิดที่จะมา ขับไล่ท่านนายกนะครับเราก็รู้ดีอยู่ว่าคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนั้น ใครที่จะมาเสียสละเหมือนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นหาตัวยากนะครับวันนี้ยังเรียนขอให้กำลังใจว่าท่านนายกนะครับฝากขอบคุณและท่านนายกจะไม่ท้อนะครับท่านนายกจะมีกำลังใจทำงานอย่างอย่างอย่างปกตินะครับไม่ว่าจะมีขวากหนามไม่ว่าจะมีอุปสรรคไม่ว่าจะมีใครมาคอยทิ่มแทงอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ภารกิจเพื่อประเทศชาติประชาชนและสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องช่วยกันปกป้องคุ้มครองซึ่งจะต้องแลกด้วยชีวิตก็ต้องยอมกันสำคัญที่สุดก็คือกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกหมู่กำลังใจจากพวกเรานะครับถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกเราไม่มีกำลังใจจากพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของแผ่นดินที่รวมพลังกันในการจะให้กำลังใจท่านนายกให้กำลังใจในการที่ท่านจะทำงานต่อไปนะครับท่านอาจจะท้อได้นะครับแต่วันนี้ในกำลังใจล้นหลามนะครับและสำคัญก็คือนะครับพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่รู้อยู่ว่าใครนะครับที่คิดจะมาทำให้บ้านเมืองมันเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดการแตกแยกใครที่คิดจะมาก้าวล่วงสถาบันใครคิดที่จะมาทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งพวกเราทุกคนคนไทยของแผ่นดินส่วนใหญ่เราก็ไม่ยอมนะครับดังนั้นก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกำลังใจจาก ศิษย์เก่าและเยาวชนอโศกทุกท่าน นะครับก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในการที่ทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองและก็เพื่อประเทศชาติตลอดมาอย่างต่อเนื่องก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกำลังใจอันมีค่าที่มอบให้กับท่านนายกของทุกชิ้นที่มอบให้ท่านนายกวันนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้มอบให้ท่านนายกถึงมือเลยนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สาลีนะคะ แล้วก็จากเชียงใหม่ภูผาแล้วก็ญาติธรรมที่อื่นๆด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณญาติธรรมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมกันแสดงพลังครั้งนี้นะคะ แล้วก็สองเนี่ยเราก็ได้ยื่นหนังสือ แล้วก็แสดงจุดยืนในการให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนายกด้วยนะคะ ก็ถือเป็นงานแรกของคณะทำงานนะคะของสมาคมศิษย์เก่า แล้วก็กลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวอโศกวันนี้พวกเรามีอะไรขัดตกบกพร่องตรงไหนนะคะ ก็ช่วยแนะนำได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมการแสดงพลังในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบ
แรงองอาจพยอง โบยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน โบยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ